สวยงามมากเลยจ้ะแม่จ๋า คืนนี้กี่บาทจ้ะแม่จ๋า
แปดหมื่นเก้าพันค่ะ
แปดหมื่นเก้าพัน คุณพระคุณเจ้าสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับสู่รายการตลาดสดพระรามสี่และตอนนี้บุ๊คโกะอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะดินแดนแห่งผ้าไหมและที่บุ๊คโกะยืนอยู่ตรงนี้ก็คือบ้านท่าสว่าง
ใช่ค่ะ วันนี้เจ๊บุ๊คโกะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวบ้านท่าสว่างอำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ซึ่งที่นี่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านผ้าไหม และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงหัตถกรรมผ้าไหมแห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทยเลยล่ะค่ะ ที่ยังคงสืบสานตำนานการทอผ้าไหมยกทองแบบโบราณ บอกเลยว่าวิจิตรและงดงามมากๆค่ะ ซึ่งพี่วรรณาสมาชิกกลุ่มทอผ้าไหมยกทองจันโสมา จะพาเจ๊บุ๊คโกะมาดูการทอผ้าของกลุ่มว่ากว่าจะได้แต่ละผืนนั้น คุณพระไม่ง่ายเลยล่ะค่ะ
ผ้าไหมยกทองใช่ไหมจ๊ะพี่วรรณาจ๋า
ใช่ค่ะ เป็นผ้าไหมยกทองโบราณค่ะ
ผ้าไหมยกทองนะจ๊ะต้องเป็นตามออเดอร์เท่านั้นถูกสุดกี่บาท
ของเราจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท ใช่
แต่ว่าราคาแพงสุด สามแสนเก้า
ใช่ค่ะ
บุโกะแอบสืบทราบมาว่าวันหนึ่งเนี่ยนะ ใช้การทอได้แค่วันละประมาณไม่เกินห้าเซน
อ่า ใช่ค่ะ
แล้วใช้คนทอสามคนแม่จ๋าทำไมมันได้น้อยจังเลยอ่ะ
<chuckles> เอ่อ มันอยู่ที่ตัว ตัวความยากง่ายของลายค่ะ อย่าง อย่างกี่นี้ก็จะมีประมาณ เอ่อ สองร้อย เกือบ สองร้อย ตะกอลาย
ตะกอลาย
ตะกอลายก็ จะเป็นไม้ไผ่ตัวเนี้ยค่ะก็จะเป็นตัว
จ้ะแม่
แพทเทิร์น ลาย ก็จะมีอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าเกือบ สามร้อย คนทอเลยจำเป็นต้องมีผู้ช่วยในการส่งลายมาให้อะค่ะ
คุณผู้ชมต้องบอกก่อนนะว่าผ้าไหมบ้านเราเนี่ยถือว่าเลิศที่สุดและยังใช้มือทอเรียกว่า handmade และเป็นผ้าไหมยกทองนะจ๊ะพูดแล้วขนลุกที่นี่พี่วรรณาเขาทอผ้ากันมากี่ปี
เริ่มก่อตั้งนะคะ โดยประมาณก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ
กลุ่มทอผ้าไหมจันโสมาและเครือข่ายก่อตั้งโดยอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทยค่ะ ครูศิลป์แผ่นดินผู้สืบสานตำนานการทอผ้าไหมยกทองแบบโบราณ และบอกเลยว่าที่นี่ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะกลุ่มทอผ้าไหมจันโสมา คือกลุ่มที่ทอผ้ารับแขกบ้านแขกเมือง ในงานสำคัญสำคัญระดับประเทศมาแล้ว และที่เห็นแม่แม่ป้าป้ากำลังนั่งทออยู่เนี่ย บอกเลยงานละเอียดสุด ถึงว่าทอวันวันหนึ่งได้วันละห้าเซนติเมตรค่ะ และต้องใช้ สามถึงสี่ คนต่อหนึ่งกี่แบบนี้ ฟังแล้วก็ขนลุกตามที่เจบุโกะว่านั่นแหละค่ะ
ไหมทองยกทองนั่นมันคือไหมอะไรเหรอจ๊ะ
เส้นพุ่งนะคะ ก็จะเป็นเส้นไหมน้อย ซึ่งจะเป็นเส้นไหมที่เส้นเล็กที่สุดอะค่ะ
แล้วเราได้มาจากไงอะจ๊ะพี่จ๋า
เอ่อ ก็จะมีกลุ่มชาวบ้านที่เขาสาวมือนะคะ ก็ตามลำดับขั้นตอนไปไหมเส้นใหญ่
อืม ค่ะ
จนถึงด้านในสุดที่เป็นไหมน้อย ไหมเส้นเล็กค่ะ
อ๋อแล้วไหมเส้นเล็กคือเขาจะสาวยากกว่าเพราะว่าอะไรจ๊ะพี่วรรณาจ๋า
ค่ะ มันมันอยู่ทาง ทางด้านในสุดและเส้นจะเล็กมาก
โอ้โห
จะเล็กมาก กว่า กว่าจะทำได้กิโลหนึ่งนี่ก็จะใช้เวลานาน
เมื่อกี้ถามคุณแม่สามท่านบอกว่าตั้งแต่เช้าอ่ะได้เท่านี้ แต่ก็ไม่ท้อ คนสั่งไม่ท้อ คนทอก็ไม่ท้อ
ไหมน้อยจะอยู่ใกล้ตัวดักแด้มากที่สุดค่ะ พี่วรรณาบอกว่าไหมที่นี่จะเป็นเส้นไหมที่สาวมือทุกเส้นค่ะ และไหมน้อยจะเป็นไหมที่มีคุณภาพดีที่สุด เส้นเล็กเบาบาง ซึ่งราคาก็จะสูงตามคุณภาพของเขาด้วยล่ะค่ะ เวลาเอามาทอเป็นผ้านุ่งเธอดู ขึ้นเงาสุดๆ วาวมากค่ะ
สีต่างๆที่ได้มาเนี่ยบุ๊คโกะอยากรู้ว่าได้มาจากที่ไหนบ้าง
ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวตัวเส้นไหมที่ที่ผ่านกระบวนการฟอกมาแล้วนะคะ
ฟอกแล้วจะเป็นสีนี้เหรอจ๊ะ
จะเป็นสีบางบางบางพันธุ์ก็จะเป็นสีขาว บางพันธุ์ก็จะเป็นสีสีงาช้างอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
สีธรรมชาตินี้
อันนี้จะเป็นสีเหลืองเราย้อมจากเปลือกประโหด
เปลือกประโหด
ประโหดหรือต้นมะพูดก็จะเป็นต้นไม้ที่ที่เราปลูกไว้อันเนี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วสีเขียวละจ๊ะพี่
นะคะ สีเขียวก็จะเป็นที่
ขี้ม้าอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าสีเขียวขี้ม้าไหมจ๊ะ
อ่าน่าจะตองหรือขี้ม้าใช่ค่ะ
สีตอง
ก็จะเป็นเทคนิคการผสมสีค่ะ ก็จะย้อมสีเหลืองนี้ก่อน แล้วก็ย้อมทับด้วยสีครามอืม
ค่ะ ก็มีหลายเฉดนะ มีถึงเขียวเขียวมรกตอย่างเงี้ย
ค่ะ
สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน สีแดงก็มีหลายเฉดสีแดงเนี่ยเอามาจากตรงไหนจ๊ะ
ค่ะ จากครั่งค่ะ
อ๋อคลั่งที่เราเอาไปแบบปั๊มสมัยก่อนคลั่ง
ครั่งใช่ อ่าใช่อย่างอย่างที่เราเห็นต้นเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นต้นเข ก็จะย้อมได้สีเหลืองอมส้ม
เหลืองอมส้มเป็นสีไหนอะพี่
ค่ะ อ่าฝั่งนู้นค่ะ
อ๋อ นี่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 
ใช่ค่ะ
เหลืองอมส้มนี่ปะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
นี่
อันนี้ก็จะได้จากเข
ก็คือต้นนี้
ต้นต้นเนี้ยค่ะ
ผ้าไหมทุกผืนของที่นี่ย้อมมาจากสีธรรมชาติ และที่ปลูกต้นไม้ซึ่งให้สีธรรมชาติไว้ เพราะเวลาน้องๆนักศึกษาเข้ามาศึกษาดูงาน จะได้เห็นของจริงค่ะ และสีธรรมชาติที่ทางกลุ่มนำมาย้อมนั้น พี่วรรณาบอกว่าจะคงทนมากกว่าสีสังเคราะห์ ทนถึงขนาดที่ว่าอยู่ได้เป็นร้อยๆปีเลยทีเดียวค่ะ จะซักบ่อยแค่ไหนก็ไม่มีซีด สีไม่มีตกเลยทีเดียวจากผ้าไหมยกทองบ้านท่าสว่างจังหวัดสุรินทร์เราก็ขอว่าพาคุณผู้ชมมารู้จักกับตำรวจน้ำดี คนนี้ ช่วงพลังของคนทุ่มเท สนับสนุนโดยแลคตาซอย
สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจโทนันทพัฒน์นะครับอัครมหาสาวกุลอยู่ผบหมู่งานอารักขาที่ห้ากองกำกับการอารักขาสองครับบกอคฟครับ
นี่คือหมู่เบนซ์ค่ะ นายตำรวจหนุ่มสุดคูลสังกัดกองกำกับการอารักขาสอง ซึ่งนั่นคือหน้าที่หลักค่ะ แต่หลังจากถอดหมวกตำรวจ เวลานอกราชการ หมู่เบนซ์ก็คือบุคคลหนึ่งที่อุทิศตนช่วยเหลือสังคมอยู่ตลอดเว
ก็นอกเหนือจากงานอารักขาที่ผมทำอยู่ครับก็มีโครงการแจกจักรยานครับที่ผมทำมาตลอดครับไปแจกตามโรงเรียนบนดอยบนเขาก็จะช่วงตุลาคมครับก็จำนวนการแจกก็ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ คันขึ้นไปครับเป็นจักรยานทั่วไปครับที่เป็นเหมือนจักรยานแม่บ้านใช้ชีวิตเนี่ยครับเอ่อของเด็กก็จะเป็นคันเล็กหน่อยครับดูความเหมาะสมครับว่าเอ่อจะเป็นส่วนสูงนะครับแล้วก็เอ่อเด็กอนุบาลก็อาจจะเป็นสี่ล้อเนี่ยครับเพื่อให้เขา ขี่ได้ก่อนเริ่มต้นเนี่ยครับ
หมู่เบนซ์บอกว่าจุดเริ่มต้นของการทำโครงการสะพานบุญแจกจักรยานให้เด็กๆตามโรงเรียนมาจากความฝังใจในวัยเด็กค่ะ ซึ่งที่บ้านค่อนข้างขัดสนพ่อแม่แยกทางกัน แล้วหมู่เบนซ์อยากขี่จักรยานก็ต้องไปยืมเพื่อนๆขี่ ไม่มีเป็นของตัวเอง ตอนนั้นเพราะความเด็กคิดอย่างเดียวว่าการมีจักรยานนั้นมันคือของขวัญที่มีค่าที่สุดค่ะ หมู่เบนซ์ก็เลยเก็บเอาความฝังใจนั้นกลับมาเป็นแรงผลักให้อยากมอบจักรยานให้เด็กๆที่ขาดโอกาสตามต่างจังหวัด ก็เลยทำโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ แม้จะทำโครงการได้เพียงสองปี แต่ก็มีผู้ร่วมสนับสนุนเป็นจำนวนมาก
ประทับใจมากที่สุดนะครับก็เป็นน้องเตชินนะครับที่จังหวัดอุดรนะครับที่เขาใช้ชีวิตมาตั้งแต่เกิดนะครับจนถึงประมาณตอนนี้เขาอยู่ป หนึ่ง ครับก็ ไม่สามารถเดินได้เวลาไปไหนก็แบบเกาะครูไปอะไรเงี้ยครับแต่รอบแรกที่ผมไปครับก็แบบนำเครื่องช่วยพยุงไปส่งไปให้ครูครับแล้วน้องเขาแบบ มีการพัฒนาที่ดีขึ้นครับเช่นลุกเองได้เดินเองได้แล้วก็แบบไม่ต้องรอครูเกาะไปเงี้ยครับไปไหนก็ลุกเองกับเครื่องช่วยพยุงเนี่ยครับจากที่มันเป็นจุดเล็กๆแค่คนสองคนครับตอนนี้มันมันมันไปไกลครับมัน มันเกินความความฝันผมไปแล้ว
ส่วนจักรยานหมู่เบ้นฝากมาบอกว่าไม่ได้แจกเฉพาะเด็กๆนะจ๊ะ ใครเดือดร้อนต้องการจักรยานไปสร้างอาชีพ ก็ติดต่อมาได้ค่ะ หมู่เบ้นจะพิจารณาเป็นเคสเคสไปค่ะ
ขอได้หมดครับเพราะล่าสุดผมเอ่อเมื่อปีที่แล้วผมก็ให้คนเก็บขวดไปครับเขาจักรยานเขาพังแล้วก็อีกเคสหนึ่งก็มีคนเขาส่งเรื่องมาว่า เขาเป็นคนใบ้ครับแต่เขารับจ้างนวดแต่คือจักรยานเขาเก่ามากเลยครับอันนี้ผมก็สั่งให้เขาเลยอันนี้เขาก็นำไปประกอบอาชีพ ต่อได้ครับถ้าวันหนึ่งผมมีมากพอหรือแบบ เอ่อมีเหลือมากพอก็อยากทำมูลนิธิครับก็คืออยากมูลนิธิก็จะมีประกอบด้วยที่แบบว่ามีจักรยานเก็บไว้ข้าวสารอาหารแห้งก็รถกระบะสองคันเรือสองลำแล้วก็เจ็ตสกีสองลำเนี่ยครับเวลาแบบเกิดอุทกภัยหรืออะไรเงี้ยก็สามารถออกได้
แม้ความฝันในการทำมูลนิธิจะยังมาไม่ถึง แต่หมู่เบ้นก็ไม่รีรอ อย่างล่าสุดเห็นพี่น้องชาวหาดใหญ่ประสบมหาอุทกภัย หมู่เบ้นก็เป็นสะพานบุญ รับบริจาคสิ่งของเตรียมลงหาดใหญ่ ช่วยพี่น้องประชาชนทันทีค่ะ และตาซอยเห็นถึงความตั้งใจของหมู่เบ้นจึงขอมอบกำลังใจ เพื่อไปส่งต่อให้เด็กๆ พร้อมกับมอบแลคตาซอยให้อีกจุกๆเลยค่ะ
ขอขอบคุณทางแลคตาซอยนะครับที่มาเติมพลังให้ผมในวันนี้เงินจำนวนนี้ผมจะนำไปมอบจักรยานให้เด็กต่อไปนะครับเพื่อเติมความสุขให้กับน้องๆครับขอบคุณครับ
ครุฑยุดนาคเป็นผ้าคลุมผ้าอังสาสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
เสด็จต่างประเทศ
ได้ทำงานถวายพระพันปีหลวง
ภาคภูมิใจมากนะครับในชีวิตเนี่ยที่ได้ถวายงานพระองค์ท่าน ดอกลอยฝาบาทผ้าคลุมไหล่สำหรับภรรยาของผู้นำเป็นของขวัญให้กับพระอาคันตุกะที่มาร่วมงานครองราชย์รัชกาลที่เก้าครบหกสิบปี
นะคะอาจารย์ ปัจจุบันก็ยังทำอยู่ไหมคะ หรือว่าไม่ทำแล้ว
ส, สองผืนนี้ไม่ได้ทำแล้วครับ
เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเหมือนกัน ฉันขอชิมก่อนนะ
ได้แล้วค่ะ เห็นไหม
หนูว่ามันได้แล้วว่า ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ถั่วลิสงคั่วหอมเจียวตราไร่ทิพย์ หลังจากได้ดูการทอผ้าไหมยกทองจันโสมาแบบ handmade hand ใจที่กว่าจะได้แต่ละเซนมันช่างละเมียดซะเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม ซึ่งแต่ละผืนต้องใช้เวลาและที่นี่เขาจะทำงานตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งเท่านั้นค่ะ ราคาก็อย่างที่บอกเริ่มต้น สี่หมื่น up ส่วนผืนที่เจ๊บุโกะดูแม่ๆเขาทอก็ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเบาๆ แต่พี่วรรณาบอกว่าจะพาไปดูของจริงที่เห็นแล้วต้องกรีดร้องเพราะสวยเกินคำว่าสวยจริงๆค่ะ สวยแบบเลอค่าและผู้ที่อยู่เบื้องหลังความงามบนผืนผ้าไหมยกทองที่เราเห็นนี่ก็คืออาจารย์วีรธรรมคนนี้ล่ะค่ะ บอกเลยว่าอาจารย์วีรธรรมคนนี้ไม่ธรรมดา เพราะท่านคือผู้หนึ่งที่เคยถวายงานสมเด็จพระพันปีหลวงด้วย สมแล้วค่ะที่ได้เป็นครูศิลป์ของแผ่นดินด้านผ้าไหมไทย วันนี้อาจารย์บอกขออนุญาตใส่แว่นดำนะจ๊ะบุโกะเพราะเพิ่งไปลอกตามาค่ะ
ผ้าลายแรกที่อาจารย์เรียกว่าทอถวายพระพันปี
ครับ
จริงๆแล้วเรียกว่าลายอะไรคะอาจารย์คะ
ที่จริงก็มีหลายลายที่ทำในช่วงนั้นนะครับก็เป็นลายครุฑยุดนาคนี่แหละครับที่เห็นแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ทำเป็นพระภูษาหรือพระนุ่งแต่เป็นผ้าคลุมผ้าอังสา
ค่ะ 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 ค่ะอาจารย์
แล้วก็ ทางผู้ใหญ่จัดหาผ้าผ้าขนสัตว์ผ้าชาตุสเนี่ยมาบุข้างในเป็นผ้าคลุมไหล่สำหรับ
ค่ะ ค่ะ
เสด็จต่างประเทศในในเวลาอากาศหนาวครับนั่นคือชิ้นแรกที่ได้ทำท่านมีรับสั่งกับอาจารย์สมิทธิสิริพัฒน์แล้วก็คุณหญิงต้นคุณหญิงปิยพัฒน์ภิรมย์ภักดีครับและท่านก็นำความนั้นมาปรึกษา
ค่ะ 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 ค่ะ
อาจารย์ก็เลยบอกว่าเธอกลับไปที่ที่บ้านเกิดที่แถบ อีสานใต้
ที่สุรินทร์นี้
ที่สุรินทร์ใช่ครับเพื่อที่เพราะที่นั่นมีวัฒนธรรมการสาวไหมน้อยเส้นเล็กที่เคยเป็นที่นิยม
ค่ะ ค่ะ
ในราชสำนักในสมัยโบราณนะครับแล้วก็ให้ให้มาศึกษาหาภูมิปัญญาคนเฒ่าคนแก่เนี่ยมารื้อฟื้นนะครับแล้วก็ได้
ค่ะ
ทอผ้าย้อมด้วยสีธรรมชาติเป็นชิ้นแรกเนี่ยอาจารย์นำขึ้นทูลเกล้าถวายท่านก็ทรงโปรดหลังจากนั้นท่านโปรดเกล้าให้ตั้งกลุ่มที่นี่โดยที่
ค่ะ
ได้รับเงินพระราชทานโดยท่านผู้หญิงจรุงจิต
ค่ะ ค่ะ
นะครับทีฆระเนี่ยนำเงินมามอบให้นะครับ
หลายสิบปีที่อาจารย์วีรธรรมได้ทำงานถวายพระองค์ท่าน อาจารย์บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายความสามารถมากค่ะ ทั้งในเรื่องของการที่จะคิดและออกแบบลวดลายลงบนผืนผ้าไหมให้สวย ให้จึ้ง และหาตัวจับได้ยาก
แต่อีกหนึ่งลายที่เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของประเทศเลยที่มีการประชุมเหมือนประชุมเอเปกไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับที่รัฐบาล
อันนี้คือผ้าผ้าคลุมไหล่ใช่ไหมคะอาจารย์
ผ้าคลุมไหล่สำหรับภรรยาของผู้นำ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ที่ ที่เข้ามาร่วมประชุมทั้งยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ประเทศนะครับเป็นของขวัญที่รัฐบาล
ค่ะอาจารย์
โดยโดยกระทรวงการต่างประเทศนี้สั่งสั่งผลิตเพื่อมอบให้กับภรรยาของผู้นำ
ค่ะอาจารย์ค่ะอย่างนี้เขามีชื่อลายไหมคะอาจารย์
นะครับ ดอกลอยฝาบาทคือลายลายดอกกลมนี่แหละครับแล้วก็จะประกอบด้วยสังเวียน
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ
กรวยเชิง อันนี้เป็นกรวยเชิงชั้นเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ให้เหมาะสมกับความเป็นเป็นผ้าคลุมไหล่ผืนนี้ก็เป็น เป็นงานที่รัฐบาลรัฐบาลไทยสั่งทำโดยกระทรวงการต่างประเทศเหมือนกันเพื่อนำไปเป็นของขวัญให้กับพระอาคันตุกะที่มาร่วมงานครองราชย์รัชกาลที่เก้าครบหกสิบปีครับอันนี้เป็นลายลายโคมนะครับแล้วก็ดอกในเนี่ยเป็นพุ่มข้าวบินซึ่ง
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำเป็นรูปพระนารายณ์
อ๋อ
ประกอบลวดลายต่างๆซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ พระมหากษัตริย์
ค่ะอาจารย์
ในในที่สมมุติเทพคือพระนารายณ์
ค่ะอาจารย์คะแล้วลายอย่างนี้ในปัจจุบันก็ยังทำอยู่ไหมคะหรือว่าไม่ทำแล้ว
ครับ ส, สองผืนนี้ไม่ได้ทำแล้วครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าทำเฉพาะกิจเฉพาะงาน
เท่านั้นเอง
ครับ
มูลค่าก็ประเมินไม่ได้แล้วถูกต้องไหมคะอาจารย์ เพราะว่าเขาเลิกทำไปแล้ว
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเหมือนกันนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับ
เป็นเกียรติเป็นศรีเป็นหน้าเป็นตาของประเทศจริงๆค่ะ แล้วยิ่งดูใกล้ๆยิ่งขนลุกค่ะ ความไหมน้อยที่ทออย่างประณีตประกอบกับลายโบราณในราชสำนัก ใครที่ได้ครอบครองเป็นต้องประทับใจทุกรายค่ะ
อย่างที่บอกว่าได้ทำงานถวายพระพันปีหลวง
ครับ
จนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกของเรานะตอนนั้นกับปัจจุบันค่ะอาจารย์คะ
ก็เป็นความรู้สึกที่ภาคภูมิใจมากนะครับในชีวิตเนี่ยที่ได้ถวายงานพระองค์ท่านเพราะว่าท่านเป็นบุคคลที่มีพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้แล้วก็มีความเมตตาเป็นบุคคลที่มีความเมตตาสูงมาก
ค่ะ
นะครับผมถวายงานตั้งแต่ อายุยี่สิบกว่าๆจนกระทั่ง
ค่ะอาจารย์
มาทำโขน ก็ได้ถวายงานเกี่ยวกับออกแบบเสื้อผ้าปักอะไรของการแสดงโขนพระราชทานเนี่ยครับ
ที่ที่ตอนนี้กำลังเล่นอยู่ด้วยที่ศูนย์วัฒนธรรมใช่ไหมคะ
ครับก่อนก่อนที่สุขภาพจะไม่ค่อยดีแล้วแล้วก็
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ขอหยุดก่อน
ค่ะอาจารย์ค่ะจริงๆที่บอกว่าอาจารย์ก็กลับมาที่บ้านเกิด
นะครับ ครับ
เมื่อมาสืบสานผ้ายกทอง
ใช่ครับ
ผ้าไหมยกทองแบบนี้ด้วย
ครับเพราะว่าที่บ้านเกิดเนี่ยก็คือมีวัฒนธรรมการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมมาตั้งแต่โบราณนะครับก็จุดนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจอีกอีกมุมหนึ่งนะครับที่ได้สร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนแล้วก็ทุกให้ทุกคนมีรายได้นะครับแล้วก็ทำให้ชุมชนเนี่ยเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศแล้วก็มีความเจริญเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวมีการรื้อฟื้นอาชีพเก่าแก่ของบรรพบุรุษขึ้นขึ้นมาไม่ให้สูญหายไปครับ
ฟังอาจารย์วีรธรรมพูดแล้วเจ๊บุ๊คโกะก็รู้สึกดีใจแทนชาวบ้านท่าสว่าง ที่มีปราชญ์เก่งๆแบบอาจารย์วีรธรรม กลับมาพัฒนาฝีมือให้ชาวบ้าน จากที่มีฝีมือด้านการทอผ้าไหมอยู่แล้ว ก็ได้ up skill ของตัวเองให้เจ๋งขึ้นไปอีกค่ะ สุดจริงๆ จากผ้าไหมหลักแสน พี่วรรณาบอกว่ามาที่กลุ่มทอผ้าจันโสมา ราคาหลักพันของเขาก็มีค่ะคุณจับต้องได้สวยๆทั้งนั้น
อันนี้เป็นงานมัดหมี่ค่ะ ก็จะแล้วแต่ความซับซ้อนของลายเหมือนกัน
จ้ะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ละลายแตกต่างกันยังไงคะพี่
เอ่อ อย่าง อย่างตัวนี้เขาก็จะมียก ยกห้าตะกอ เขาก็จะมัดหมี่แล้วก็แทรกยกลายลูกแก้วเข้าไป
อ่า อ๋อ อย่างนี้เท่าไหร่คะ
นะคะ ผืนนี้ก็จะอยู่ประมาณ สาม พันแปดร้อยถึงสี่พันราวๆเนี้ยค่ะ
อ๋อราคานี้จับต้องกันได้แล้ว
ใช่ค่ะ ความยาว สอง เมตรค่ะ เป็นผ้านุ่งค่ะ
อันนี้ก็คือราคาเท่ากันไหมคะ
ค่ะ ราคาเท่ากันค่ะ
เห็นไหมคุณผู้ชมมีราคาหลากหลายราคาเพราะฉะนั้นจับต้องได้ไม่ได้แค่มีหลักแสนหลักหมื่นหลักพันต้นๆก็มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภาษากลางเรียกว่าแกงเผือก
ใช่
ภาษาบ้านแม่เรียกว่าอะไรนะ
ระแวกระดามสลอดะตราว
โอ้โหไม่ได้เลยได้แต่แวกระดามอย่างเดียวแม่จ๋าแม่หนูสวยป่ะตัวจริง
สวยมาก
แม่พวกอยู่ก็กินแกงถั่วหมดเลย ไอ้แกงเผือกว้าวเลิศจังเลยอ่ะโฮปบายนะคะอ่ะแม่กินจะโละโดงด้วยนะจ๊ะจะโละโดงจ้ะแม่
งานมากที่สุดเลย
อ่า
ก่อนโควิดนี่เวลาทานข้าวยังไม่มีเลย คือขายดีมาก
แล้วตอนนี้ล่ะแม่
นี่คนที่ผ้าฝ้ายติดตลาด
อย่างผ้าไหมอ่ะสองพันแปดแล้วผ้าฝ้ายล่ะจ๊ะแม่จ๋า
อืม ประมาณหกร้อย
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรรวมกลิ่นถังหูลู่สตรอเบอรี่ พริกไทยตราไร่ทิพย์ นมถั่วเหลืองแลคตาซอยงาดำ
ตรงนี้นะคะก็คือตลาดผ้าไหมนะคะบ้านท่าสว่างเวลาเข้ามาในหมู่บ้านนี้นะก็จะมีนะคะ คนขายผ้าไหมเยอะมากหลายบ้านมากๆเลยเรียกว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้แล้วก็ใครอยากได้ผ้าไหมแบบไหนก็สามารถที่จะเข้ามาช้อปปิ้งได้เลยอย่างนี้เท่าไหร่คะ พันแปดร้อยนี่แล้วช่วงนี้เอาไปใส่ได้อันนี้ก็คือผ้าไหมเหรอคะผ้าไหมอะไรเอ่ยอันนี้
ตัวนี้เป็นย้อมมะเกลือค่ะ
อย่างนี้ขายเท่าไหร่จ๊ะ
ตัวนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย เป็นสีธรรมชาติแท้ทั้งพุ่งทั้งยืนเลย อันนั้นเรียกลายเต่าน้อยค่ะ
เต่าน้อยอ๋อ
ใช่เป็นลายเต่าเล็กๆอ่ะ
อย่างที่บอกค่ะว่าบ้านท่าสว่างเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวด้านหัตถกรรมทั้งหมู่บ้านเลยล่ะค่ะ ซึ่งเขาจะทอผ้าไหมเป็นทั้งอาชีพหลักและอาชีพเสริม แล้วก็จะเอามาตัดเป็นผ้านุ่งหรือเสื้อผ้าสำเร็จรูป ขายในหมู่บ้านนี่ล่ะค่ะ ซึ่งก็จะมีหลากหลายร้านให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อ เป็นทั้งของฝากของสะสม ซึ่งวันนี้เจ๊บุ๊คโกะไม่ได้พาคุณผู้ชมมาช็อปผ้าไหมอย่างเดียวนะคะ แต่ยังพามารู้จักกับแกงพื้นบ้านของคนสุรินทร์ที่เขาจะทำกินกันเป็นประจำนั่นก็คือละแวกระดามหรือแกงคั่วค่ะ และแม่ครัวหัวป่าที่จะมาสอนเจ๊บุ๊คโกะทำแกงก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นคุณแม่อบตสุมนคนสวยคนนี้ล่ะค่ะ
เนี่ยแม่บอกไงป่ะรอฉันนานมากน้ำแห้งไปสามหม้อแล้วหม้อแตกหมดแล้วเนี่ยวันนี้เราจะมาเรียนทำแกงเผือกภาษากลางเรียกว่าแกงเผือก
ใช่
ภาษาบ้านแม่เรียกว่าอะไรนะระแวกระดาม
สละ ระแวกระดามสลอดะตราว
โอ้โหไม่ได้เลยได้แต่แวกระดามอย่างเดียวแม่จ๋านี่โอ้โหแห้งจริงแม่
ต้ม
เปิดหม้อมาน้ำเดือดปุดๆเลย แม่สุมนก็ให้เจ๊บุโกะเอาพริกแกงที่โขลกหยาบๆใส่ลงไป แม่บอกว่าในพริกแกงเนี่ยก็จะมีข่าตะไคร้หอมกระเทียม แล้วก็เติมปลาร้าให้นัวนิดหน่อย
นี่ใส่ให้หมดนี่เลยแม่หนูชอบแบบปลาร้าเยอะๆหนูชอบกินปลาร้า
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ประเหาะ
ประโค
ประเหาะ
ประโฮ
ถ้าถ้าเผือกยังไม่สุกก็จะใส่เผือกก่อน
อ่าแต่เผือกเราสุกแล้ว
สุกแล้วก็คือใส่ปลาย่างเป็นปลาปลาช่อนค่ะปลาช่อน
นี่นี่ปลาปลาอะไรย่าง ปลาช่อนย่าง
จ้ะไตรปะตัว
ไตประตัวนะคะเดี๋ยวเราใส่ไตประตัวกันไปลงไปนะคะปลาช่อนย่างเสร็จแล้วเราก็จะใส่อะไรจ้ะแม่เนี่ยจ๊ะ
อ่า ใส่เนี่ยใช่
เผือก
ค่ะ
นี่สายเผือกอย่างเราต้องกินเผือก
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องใส่ใส่เยอะนะคะใส่พอประมาณใส่พอให้
ใส่นิดเดียวนะแม่เนาะ
ท่วม
ระหว่างรอเดือดนี่ปลาอะไรแม่
อ๋ออันนี้ปลาทอดเอาไปกินปลาแดดเดียวทอด
อ๋อกินต่างหากไม่ได้เอาไปใส่ข้างในนี้
ใช่ ไม่ค่ะปลาช่อนแดดเดียว
กินกับอะไรน้ำพริกเหรอ หรือกินกันเนี่ย
ไม่ทานข้าวทานกับข้าว
อืมแม่จ๋าน้องบุ๊คโกะถามหน่อยพอหมู่บ้านเนี่ย
อืมค่ะ อืม
ดังเรื่องผ้าไหมดีกว่าการทำไร่ทำนาไหมจ๊ะแม่
อืมเมื่อก่อนก่อนโควิดนี่ บอกตรงๆนะว่าเวลาทานข้าวยังไม่มีเลย
เพราะว่า
คือขายดีมากนักท่องเที่ยวมาเยอะมาก
ทำไม่ทัน
ใช่ค่ะนี่คนที่
แล้วตอนนี้ล่ะแม่
ผ้าฝ้ายติดตลาด
ถ้าเป็นผ้าไหมก็จะราคาสูงกว่าผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายก็จะราคาลดลงมาหน่อยอย่างผ้าไหมอะสตาร์ทที่อะสองพันแปดแล้วผ้าฝ้ายอะจ๊ะแม่จ๋า
ใช่ใช่ ค่ะ อืม ประมาณ หกร้อย
หกร้อยก็ซื้อได้แล้ว
ใช่ห้าร้อยหกร้อยก็ซื้อได้
อ๋อเห็นไหมล่ะราคาก็แตกต่างกันแต่แล้วแต่ใครชอบนะคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบผ้าไหมแท้ๆก็ไปเล่นผ้าไหม
จ้ะ จ้ะ อืม
แม่สมนบอกว่าจริงๆกระแสผ้าไหมกำลังมาก็จริงค่ะแต่กำลังซื้อน้อยลงกว่าเมื่อก่อนเยอะซึ่งคนที่เคยทอผ้าไหมบางคนก็ต้องหันไปทำอาชีพอื่นส่วนการขายออนไลน์ก็ช่วยได้แต่อย่างที่เห็นพ่อค้าแม่ขายก็มีแต่แม่แม่ป้าป้าก็อาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ค่ะการขายออนไลน์ก็เลยยังไม่ตอบโจทย์นั่นเองแหมเมาท์มอยเรื่องผ้าไหมกับแม่สนานจนเผือกเริ่มจะยุ่ยละแม่ก็ให้เจ๊บุโกะเตรียมใส่ผักอีกหนึ่งอย่างลงไป
แม่หนูสวยปะตัวจริง
สวยมาก
แม่พวกนี้หนูก็กินแกงถั่วหมดเลยเนี่ย ไอ้แกงเผือก ใส่เลยเห็นไหมล่ะ
สวยมากขะแยงค่ะ
ไม่ใช่ผักอีตู่อีเตอร์เลยใช่ไหมจ๊ะแม่
อ่ะไอออมนี่เขมรค่ะภาษาพื้นบ้านไม่ใช่เขมรหรอกมาออม
อ๋อ มาออมเดี๋ยวฉันขอชิมก่อนนะ
ได้แล้วค่ะ ถ้า ถ้าชอบผงชูรส
หนูว่ามันได้แล้วว่า
ใช่ไหม
มันได้กลิ่นเอ่อผักอีออมเมื่อกี้
ประ อ๋อจ้ะ
ว้าวเลิศจังเลยอ่ะ
ละแวกระดามจะแกงใส่ปลาย่างก็ได้จะแกงใส่ปูก็ดีแล้วแต่ว่าฤดูนั้นมีอะไรให้ใส่แต่วัตถุดิบหลักที่ห้ามขาดนั่นก็คือเผือกนี่แหละค่ะถึงจะเป็นละแวกระดามที่แท้ทรูและยิ่งได้กินร้อนๆกับข้าวสวยสุรินทร์เม็ดงามๆนะคะเอ้ยจบละอร่อยสุด
การกินข้าวแบบนี้เรียกว่าโฮปบายโฮปบายนะคะโฮปบายเป็นคำสุภาพเรียกว่าการมารวมตัวกินข้าวกันอันนี้น้ำพริกใช่ไหมแม่ อ่ะแม่กินจะโละโดงด้วยนะจ๊ะจะโละโดงจ้ะแม่ อันนี้ไข่เจียวกับจะโละโดงค่ะ แล้วก็มีข้าวสวยด้วย อืม
ทำอย่างนี้แล้วก็บอกว่า
จะงาน
จะงานมากที่สุดเลย
อ่าแม่กินนี่เลยแม่กินหน่อย การโฮปบายแบบนี้นะคะก็คือเป็นการข้าวทานข้าวร่วมกัน
ใช่
เรามาถึงหมู่บ้านผ้าไหมแล้ว ที่ท่าสว่างแห่งนี้ วันนี้แบบมีความสุขมากๆเลยต้องขอบคุณแม่มากๆ
จ้ะ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่มาโฮปบายด้วยกันเสาร์หน้าบุ๊คโกะจะไปไหนรายการตลาดสดพระรามสี่ต้องรอติดตามแต่วันนี้นะคะ เราสี่คนแม่ลูกขออนุญาตทานข้าวโฮปบายกันนะแม่นะ ไปแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ ชอบมากแม่หนูชอบน้ำพริกมาก
โพลิพัทจัดให้